สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <coughs> ในช่องยโสธาราศิริภาประภากรนะคะ วันนี้นะคะมี FC นะคะได้ ส่ง ข้อความนะคะมาถาม ในประเด็นที่น่าสนใจอยู่ประมาณ 3 เรื่องนะคะ วันนี้ก็เลย จะมาถ่ายทอดประเด็นความสำคัญอยู่ประมาณ 3 เรื่องนะคะ ด้วย คำถามที่เกี่ยวข้องกับว่า <coughs> มรดกภูมิปัญญาที่เราได้จากบรรพบุรุษเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง แล้วสามารถบูรณาการนะคะลงสู่การเรียนรู้หรือบูรณาการให้เด็กมีการรับรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อยอดได้อย่างไร แล้วก็ในด้านใดบ้างนะคะ นี้ก็ ภูมิปัญญาที่เราได้จากบรรพบุรุษเนี่ยนะคะก็มีอยู่หลายด้านด้วยกันนะคะ มันก็มีอยู่ตั้งแต่ด้านภาษา ด้านวัฒนธรรม ด้านประเพณีนะคะ แล้วก็ด้านความเชื่อ ด้านพิธีกรรม ด้านอาหารนะคะ แล้วก็ด้านการแต่งกาย แล้วก็อื่นๆที่เป็น เรื่องเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ที่เป็น เรื่อง รายละเอียดปลีกย่อยไปนะคะ ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยนั้นนะคะ ก็เป็น ตัวเล็กน้อยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่เราสามารถ จะเก็บรายละเอียดได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ สืบค้น ผู้ค้นคว้า ผู้เป็นนักวิจัยนะคะ ที่จะลงไปเก็บข้อมูลตามแถบชนบท ตามกลุ่มปราชญ์ชาวบ้าน ตามผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ โดยการ สัมภาษณ์นะแบบเชิงลึก โดยการ เข้าร่วมศึกษา เข้ามีส่วนร่วม แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งในการอยู่ร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะถอดนะคะถอดอัตลักษณ์ สำคัญนะที่ได้จากการสัมภาษณ์ในจุดตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะออกมาให้เป็นความรู้ใหม่หรือองค์ความรู้ใหม่ นะคะ ซึ่งองค์ความรู้แบบนี้นะคะจะหาไม่มีในอินเทอร์เน็ตนะคะ หาไม่มีในหนังสือ แล้วก็หาไม่มีในตำราโดยทั่วไปนะคะ เพราะโดยตำราทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการกล่าวเพียงบริบทโดยรวม อย่างเช่นเรารู้จักประเพณีแซนโดนตาของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ พิธีกรรมโจรมมดนะคะของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมร พิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชาวไทยกุยนะคะ พิธีกรรมแซนประกรรมของกลุ่มคนเลี้ยงช้างนะคะ ที่บ้านตากลาง ที่บ้านตากลางนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะอยู่แถวแถวบริบทวัดป่าอาเจียงนั่นเองนะคะฉะนั้น เวลาเราเห็น ข้อมูลต่างๆนะจากการที่เราไปถ้าคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็คนที่มีความรู้มากในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเวลาเมื่อเขาอ่านแล้วเขาก็ยังรู้ได้ว่ายังหาข้อสรุปในข้อเท็จจริงนั้นไม่ได้หรืออาจจะรู้เพียงคร่าวๆว่าระหว่างคนเลี้ยงช้างนะคะมีความสัมพันธ์ในด้านใดระหว่างคนเลี้ยงช้างนำช้างมาทำอะไร ระหว่างคนเลี้ยงช้างนะคะมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งขนาดไหน ระหว่างคนเลี้ยงช้างนะคะ ช้างได้ประโยชน์อะไรกับคนคนได้ประโยชน์อะไรกับช้างซึ่งเพียงพูด 3-4 ประเด็นนะคะที่นำเรียนทุกท่านไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็ตีได้หลายประเด็นแล้วซึ่งประเด็นที่ ดิฉันได้พูดไปเนี่ยนะฮะบางประเด็นนะคะก็มีการเขียนอยู่แต่เป็นการเขียนแบบผิวเผินยังไม่ได้เจาะลึกหรือบางประเด็นที่พูดขึ้นมาเนี่ยบางประเด็นยังไม่มีในตำรายังไม่มีในหนังสือยังไม่มีในเอกสาร โดยทั่วไปเลยด้วยซ้ำไปฉะนั้นมันจึงทำให้คน ที่มีความสนใจเนี่ยเวลาเขาอ่าน หนังสือเนี่ยเวลาเขาอ่านตำราหรือเวลาเขาอ่านการสืบค้นต่างๆเนี่ยเขาก็จะรู้เพียงบริบทเพียงโดยรวมๆเท่านั้นนะคะบางทีอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งนะเท่าที่ควรทีนี้มันก็เลยทำให้มุมมองจากการที่คน อย่างเราเนี่ยที่อยู่นอกวัฒนธรรมที่มองเข้าไปในวัฒนธรรมเขมรมองเข้าไปในวัฒนธรรมกุยมองเข้าไปในความเชื่อพิธีกรรมมองเข้าไปในการแสนประกำช้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเกิดความไม่เข้าใจเกิดความเคลือบแคลงเกิดความสงสัยต่างๆนานานะคะอาจจะไม่เห็นคุณค่านะคะ value ของเขาอาจจะไม่เห็น พัฒนาการของเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญในสิ่งที่เขาทำเลยก็ว่าได้เมื่อเขาไม่เห็นความสำคัญนะคะการศึกษานะคะก็จะไม่ให้ความสนใจจะไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควรเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ฉะนั้นจึงต้องอาศัยนักวิชาการอาศัยนักวิจัยอาศัยผู้รู้เนี่ยลงไปศึกษาลงไปเก็บข้อมูลอย่างเชิงลึกนะคะแต่โดยส่วนมากแล้วนะคะก็ มักจะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะมักจะไม่เป็นเช่นนั้นเวลารู้ก็รู้เพียงผิวเผินเหมือนกันนะคะเวลาเขียนก็เขียนหาลอกเอาตามอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะคะเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยที่จะลงทุนไปอยู่ไปกินกับช้างเท่าไหร่ไม่เหมือนกับคนฝรั่งนะคะคนฝรั่งนักวิชาการของเขาเนี่ยเขาจะไปกินไปนอนอยู่ที่นั่นเขาจะตามดูกระบวนการนะคะจน 3-4 เดือนนะคะเขาก็สามารถที่จะ เข้าใจในประเด็นของเขาแต่เขาจะไม่ตีคลุมว่าทุกประเด็นที่เขากำลัง definition หรือกำลังให้ความสนใจหรือกำลังอธิบายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตีคลุมไปทุกมิติได้เขาก็จะพูดเพียงมิติที่เขาเห็นนะคะแล้วก็มันเด่นชัดที่สุดแล้วก็พูดออกมานะคะแต่ของพวกเราเนี่ยก็คือจะตีคลุมไปหมดเลยว่ามันเป็นด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้นนะคะแต่เวลาเมื่อตีเป็นด้านนั้นออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีใครไปศึกษาต่อว่าด้านนั้นน่ะมันเป็นอะไรมีความเป็นมายังไงมีความสำคัญยังไงแล้วมันมีเหตุผลยังไงแล้วมันมีประโยชน์อะไรก็ยังไม่มีใครไปสานต่อฉะนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือมรดกภูมิปัญญาที่เราได้จากบรรพบุรุษที่มันมีอยู่ในมือของเราแล้วเนี่ยที่เรามีความเข้าใจในเรื่องพิธีกรรมแซนโดนตาพิธีกรรมต่างๆประเพณีต่างๆของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะคะ ที่กลายเป็นมรดกภูมิปัญญาเนี่ย เราสามารถที่จะบูรณาการนะคะลงสู่นักเรียนตามโรงเรียนตามวิทยาลัยตามมหาวิทยาลัยตามรั้ววิทยาลัยได้อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของบุคลากรนะคะเป็นสำคัญว่าจะมีความรู้หรือจะมีชุดความรู้เชิงสร้างสรรค์แล้วก็จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการถ่ายทอดความรู้นี้ได้หรือไม่อาทิเช่นนะคะมรดกภูมิปัญญาที่เราได้จากการแต่งกายนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์กุยเขมรลาวนะคะที่อยู่ใน บริบทของจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ในการแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มีการแต่งกายอย่างไรมีความเฉพาะอย่างไรมีเศษ มีเศษสีนะคะมีเฉดสีอย่างไรแล้วก็เขาใช้ชุดนี้ในการไปทำอะไรบ้าง นะคะแล้วมันมีความสำคัญต่อด้านจิตใจของเขาอย่างไรแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดทำไมเขาถึงต้องทำลายนี้เราต้องหาลายเฉพาะของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นให้ได้นะคะอย่างน้อยถ้ายังไม่ได้เลยต้องได้เพียง1ลายแต่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ลวดลายโบราณที่มีมากนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ ที่ได้รับการถ่ายทอดแล้วก็รักษาสืบทอดเอามาไว้จนถึงปัจจุบันจนมันกลายเป็น นวัตกรรมผ้าไหม ที่คนในชุมชนได้สวมใส่แล้วก็ได้ให้ความสำคัญอย่างมากมายนั้นก็คือกลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะคะที่มีลาย โฮลเพราะโฮลสไล ลายนู่นลายนี่มากกว่า5ลายนะคะที่ถือว่าเป็นลายโบราณถือว่าเป็นลายที่ได้มาจากบรรพบุรุษด้วยซ้ำไปนะคะแต่ลายของ ชาวกุยนะคะก็จะเป็นเสื้อที่ย้อมด้วย ผลมะเกลือที่เป็นว่าสีดำนะคะแต่ก็ยังไม่ทราบชัดว่า เป็นลายอลูนซีม แล้วก็ที่มีการต่อขาซิ่นลงไปเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมไหมนะคะ ฉะนั้นก็เลยเราก็ต้องตามไปดูจากนักวิจัยนะคะที่เคยวิจัยในเรื่องของผ้า วัฒนธรรมผ้า แล้วก็พัฒนาการผ้าที่มีการวิจัย ที่ข้ามบริบทวัฒนธรรม ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมร แล้วก็ประเทศไทยกับแถบอาเซียนต่างๆ ว่ากลุ่มผ้าเหล่านี้ได้รับการถ่ายทอดมาจริง หรือมันมีอยู่ในพื้นที่แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์กุยเนี่ยเห็นว่าสวย แล้วก็เหมาะกับการใช้ของตนในสมัยนั้นหรือแล้วก็นำเอามาใช้อย่างเนี้ยนะคะมันก็ต้องหาข้อสรุปกันเช่นนี้นะคะไม่ใช่เป็นการมาเถียงกัน แต่เพียงว่าเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่เป็นอัตลักษณ์จริงๆว่า มันได้รับการถ่ายทอดมาจริงๆนะ หรือมันเกิดมาในบริบทท้องถิ่นเมืองสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วนะคะแต่กลุ่มชาติพันธุ์นี้ได้รับการโยกย้ายมาจากที่นู่นนะคะตั้งแต่พ.ศ. 2300 กว่าๆนะคะก็มาอยู่มาอาศัยแล้วก็ มาได้ใช้ผืนผ้าในแถบนี้ที่มีอยู่เดิม อย่างนี้มันก็จะเป็นอีกความรู้หนึ่งขึ้นมา แต่ก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มชนที่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความใส่ใจแล้วก็ให้ความหมายในผืนผ้านั้นว่าทำไมกลุ่มชาวกุยเนี่ยถึงชอบผ้าซิ่นนะคะผู้ชายจะสวมใส่ ที่ไม่มีลายนะคะจะเป็นลายเดียวไปเลยนะคะแล้วก็จะมีการแบ่งสีตามชนชั้นของอาวุโส ตามความสำคัญตามบทบาทภาระหน้าที่นะคะแล้วก็ ผู้หญิงนะคะก็จะมักจะใส่ลายอลูนซีมนะคะแล้วก็ต่อขาซิ่นลงไปซึ่งแสดงถึงสถานะนะคะแสดงถึงอายุแล้วก็แสดงถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเองด้วยอันนี้จึงเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มชาวไทยกุยนะคะที่อยู่ในบริบทแถบนี้นั่นเองนะคะฉะนั้นเราสามารถไปบูรณาการนะคะให้กับเด็กเนี่ยได้ด้วยวิธีใดเราจะต้องสร้างความสนใจก่อนว่าสิ่งที่เด็กมาเรียนเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเดียวกันกับเด็กเพราะเด็กเป็นกลุ่มวัฒนธรรมเดียวกันของลาวของกุยของเขมรซึ่งจำเป็นที่เด็กจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน เมื่อเด็กได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วเด็กจะมีความเข้าใจแล้วก็จะเห็นถึงคุณค่าของผ้าถุงที่มีอยู่ในบริบทของตัวเองเวลาตนเองได้สวมใส่ก็จะเกิดความซาบซึ้งเกิดความเข้าใจเกิดการให้ความสำคัญนะคะจนกลายมาเป็นความรักและก็ความหวงแหนในมรดกภูมิปัญญาของตนเองที่มีอยู่นะคะอย่างนั้นนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วสมัยทุกวันเนี่ยเด็กเราจะใส่กางเกงขาสั้นๆแบบชาวตะวันตกนะคะจะนุ่งน้อยห่มน้อยตามบริบทอายุไป แต่มันจะเป็นเพียงอายุหนึ่งของเด็กนะคะวัยรุ่นที่อยากจะโชว์สวยโชว์งามเท่านั้นแต่พอเวลาเด็กจะเข้าวัดนะคะเด็กจะไปงานแต่งงานเด็กจะไป งานขึ้นบ้านใหม่นะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะสวมใส่ชุดแบบนี้ได้ เพราะว่าในบริบทงานนั้นก็จะมีเหล่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ มีหน้ามีตาในสังคม ผู้มีเกียรติยศศักดิ์ศรีในสังคมเนี่ยมาร่วมงานด้วย ซึ่งเด็กจำเป็นที่จะต้องใส่ตามบริบทพื้นถิ่น ยังไงเด็กก็ต้องกลับมาใส่ แต่ว่าเด็กเขามาใส่ผ้าถุงแล้วเขาเกิดความรัก กับเด็กเขาใส่ผ้าถุงแล้วเขาเกิดความอินตี้เพราะเขาไม่รู้ความหมาย เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาจำเป็นจะต้องใส่ เขาใส่ไปเพื่ออะไร ทั้งๆที่เขาอยู่ในสังคมปัจจุบัน นะในเมืองหลวงในเมืองกรุงเทพนะไม่เห็นเขาใส่เลยอย่างเนี้ยเป็นต้น แต่เวลาคนที่ใส่ที่สวยมักจะเป็นชาวเหนือเชียงใหม่นะคะเขาก็จะสวมใส่ชุดอัตลักษณ์วัฒนธรรมเดิมของเขานะก็เล่นสงกรานต์ถ่ายเวดดิ้งออกใน Facebook ออกในรายการต่างๆ สวยงามเกล้าผมปักปิ่นนะคะ คนแถบไหนก็จะแห่ไปแล้วก็ไปใส่ผ้าถุงของเขา เพราะว่าอยากสวยเหมือนเขา เพราะนั่นเขาหาอัตลักษณ์ของเขาได้ ผ้าถุงของเขางาม การแต่งกายงาม การพูดของเขางาม มีสัมมาคารวะ มีความเรียบร้อย อย่างเนี้ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะดึงทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยไปในจังหวัดของเขา แล้วก็เวลาคนสวมใส่เขาก็จะรู้สึกว่าเขางามจริงๆ นั่นคือเขาหาความรู้ชุดองค์ความรู้นะคะของเขาได้ ฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้คนมาใส่ผ้าถุงกุย ผ้าถุงเขมรในบริเวณแถบบริบทของเราในที่นี่ เราจะต้องหาอัตลักษณ์และเราจะต้องถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นใหม่ให้เขามีความเข้าใจในศักดิ์ศรีของเขาว่าเขามีความสำคัญอย่างไร เขามีคุณค่าอะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องใส่ลายนี้ แล้วบรรพบุรุษเนี่ยเขาได้ใส่ใจลงไปมากน้อยเพียงใด แล้วมันมีพัฒนาการมาตั้งแต่สมัยนู้นจนมาถึงสมัยปัจจุบันเนี่ยมันมีระยะเวลายาวนานขนาดไหนกว่าบรรพบุรุษของเขาจะรักษาอัตลักษณ์นี้ไว้มาเป็นรุ่นสู่รุ่น ซึ่งมันหลายร้อยปีนะคะมันอาจจะเป็นพันปีมาด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นหลายร้อยปีมาด้วยซ้ำซึ่งเราไม่มีการจดจารึกสิ่งนี้เอาไว้แต่สิ่งที่เราได้ก็คือมรดกอันล้ำค่าที่เราได้จากบรรพบุรุษนะคะ ซึ่ง เมื่อเราได้การถ่ายทอดแล้วนะคะครูหรืออาจารย์ทุกคนก็ควรที่จะเขียนนะคะชุดองค์ความรู้ของตนเองขึ้นมานะคะเป็นชุดองค์ความรู้เพื่อที่จะ ไว้เป็นหนังสือหรือว่าเป็นตำราในการประกอบให้เด็กเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ได้อ่านนะคะอย่าพูดเพียงปากเปล่าเท่านั้นนะคะแต่เราจะต้องพูดด้วยการอาศัยหลักฐานเอกสารของเราที่ลงไว้ในเอกสารด้วยจะได้เป็นเชิงประจักษ์แล้วก็เด็กสามารถที่จะมาสืบค้นได้ตลอดแล้วก็สามารถที่เป็นชุดความรู้ของครูหรืออาจารย์ได้อีกรูปแบบหนึ่งสวัสดีค่ะ